สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอยู่กับ FAROSE และนี่คือไกลบ้านค่ะ ไกลบ้านครั้งนี้อยู่ที่เวียดนามค่ะ
สวัสดีทุกคนจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะคะ คุณอยู่กับ FAROSE และนี่คือไกลบ้านค่ะ
ไกลบ้านเทปนี้ขอขอบคุณหอแว่นค่ะ ผู้เชี่ยวชาญการวัดสายตาและการประกอบแว่นตา เพื่อแก้ปัญหาสายตาของคุณอย่างตรงจุดนะคะ ตอนนี้หอแว่นเขามี BVAX Warranty จะช่วยดูแลหลังการขายนะคะ ถ้าสายตาเปลี่ยนหรือว่าสวมใส่ไม่สบาย ก็สามารถมาปรับได้ฟรีตลอด 1 ปีค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้หอแว่นดูแลทุกค่าสายตาคุณ
วันนี้ฮานอยกับดาราใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชาวช่องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
คุณหน้าคุณตาจาก People You May Know นะคะ มาหลายตอนแล้ว พี่จีค่ะ
เออ อันนี้ขออนุญาตข้ามรายการเนาะจาก People You May Know มารายการไกลบ้าน
นะคะหลังจากที่โดนนินทามาบ่อยมาก วันนี้จะเอาคืน
ใช่ไหมวันนี้ก็เลยจะเอาคืนเหมือนกัน
นะคะและไม่ได้มาแค่พี่จีนะคะ อีกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โจนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีชาวช่องครับ
มาด้วยกัน เพราะว่าเราต้องการผู้สื่อสาร
ไก ด์
<laughs> ไม่งั้นเราจะไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยฉันไม่ได้คิดนะว่าจะมาที่นี่ นี่เป็นคนคิดขอว่าไปฮานอยกันไหม เราก็เลยมา
รู้สึกว่าฮานอยเป็นเมืองน่ารักแล้วคนไทยแบบยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไห่
ใช แล้วพี่ที่อยากมาด้วยพี่ก็เอ้ยงั้นขอตามมาด้วยเพราะว่ามาฮานอยก็เหมือนว่าได้มาปารีสอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันก็
ร่
เพราะมัน
มี
มีความฝรั่งเศส
ใช่อย่างนี้
สมัยอันนี้ไง
นี่แหละ
นี่คือหน้าโบสถ์เลยนะคะ
ใช่
เป็นอาสนวิหารเซนต์โจเซฟ
เซนต์โจเซ ฟครับซึ่งเป็นโบสถ์เห็นมาถ้าดูดีๆก็จะเป็นโบสถ์หน้าตาเหมือนอะไรก็เหมือนนอทรดามเดอปารีสถูกไหม
เขาเป็นแนวแบบนีโอกอธิก
ใช่นีโอกอธิกโน่นนี่
จริงๆฝรั่งเศสเข้ามาในเวียดนามตอน น่าจะ
ก็ช่วงแบบนโปเลียนที่3อ่ะ
ตอนนั้นพี่จีก็น่าจะอายุ50แล้วนะ
เกิดเรียบร้อยแล้วตอนนั้นอ่ะรู้ความรู้ทุกอย่างเป็นคนจดหนังสือประวัติศาสตร์เลยรู้มากขนาดนี้
อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในฮานอยเราคาดหวังว่าเราจะมาดู สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่เกี่ยวกับความเป็นฝรั่งเศส
ความเป็นฝรั่งเศสด้วย รู้ไหมว่าทำไมถึงใช้เซนต์โจเซฟ
ไม่ทราบ
เพราะเซนต์โจเซฟเนี่ยนะเป็นเขาบอกว่าเป็น saint patron ก็คืออะไรนะนักบุญที่แบบ
อุปถัมภ์หมอ
อุปถัมภ์
ของประเทศ
ถูกต้องหนึ่งนักบุญอุปถัมภ์เวียดนามแล้วฮานอยเนี่ยเป็นเมืองหลวงถูกป่ะกรุงฮานอยแต่ว่าเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งของเวียดนามคือ
โฮจิมินห์
โฮจิมินห์ที่โฮจิมินห์มี อาสนวิหารก็จะทำอีกอันหนึ่งชื่อเซนต์แมรี่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยตั้งให้มันเป็น pair กัน
เป็นพ่อกับแม
เป็นคู่กันถูกต้อง
่ อุ้ยมา ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอม
เราเริ่มเมื่อคืนดีกว่า เพราะเรามาถึงปุ๊บอ่ะ
เรื่องอะไร
เรามาถึงปุ๊บก็มีคนแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาข้างๆ เสร็จเขาก็เอาแบบเอามือถือมาเปิดให้เราดูเป็นแบบวิดีโอผู้หญิงแก้ผ้าคือจะชวนพวกเราอ่ะแบบไปนวดไหมอะไรเงี้ยเราก็เออไม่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 อะไรเงี้ยสักพักหนึ่งนางก็เลยหยิบแอป
ใช่ Google Translate
ขึ้นมาแล้วก็
แล้วนางก็พูด
ให้นางก็พูดภาษาไทยก็ขึ้นว่าไปนวดไหมเขาก็เลยตอบกลับไป
ไหม
ใช่ไหม
ว่า
ว่าชอบผู้ชาย เขาทำหน้าเหวอไปเลยแล้วก็แบบอ๋อไม่น่าล่ะชวนไปไม่ยอมไป
ใช่
เรามาพักอยู่บริเวณย่านเขตเมืองเก่านะคะเขาเรียกบริเวณนี้ถ้าในภาษาอังกฤษของที่นี่เขาเรียกว่า Old Quarter
ใช่ครับ
ก็คือเรียกแต่คำว่า quartier นะ
เจ
ใช
แบบ quartier ของฝรั่งเศสเหมือนที่เจอในคำว่า
่
เอ็มควอเทียค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือแปลว่าย่านใช่ไหม
นี่ อันนี้จะเป็นแบบตึกแบบ colonial ฝรั่งเศสซึ่งมันจะซ่อนตัวอยู่เต็มไปหมดเลย
สมัยฝรั่งเศส
ในย่านโอทาว
ทาว Old Town Old Quarter แต่ว่าบางตึกเนี่ยก็มีอะไรน่าสนใจเช่นข้างบน ตึกเป็นตึกแบบฝรั่งเศสแต่ข้างบนเป็นแบบจีน
ค่ะ อ๋อผสม
ใช่
หนูว่าสงสัยอันนี้อันหนึ่งเวลาเราพูดถึงชื่อนักกีฬาชาวเวียดนามหรือคนเวียดนามอ่ะ
อืม
จะมีคำนี้พี่โจ เห็นปะที่คนไทยจะอ่านว่างูเย็นอ่ะ
อ๋ออันนี้อ่านว่าเหงียน
งูเหวียน
เหงียน
คือไม่ใช่เหงียนด้วยมันคือ
เหงียน
งูเหวียนมันมีงูก่อน
มันคืององูกับวอแหวนควบกล้ำ
เหวียน
เหงียน
งูเหวียน
เหวียน
อันนี้ทรงเหมือนโบสถ์เลย เหมือนโบสถ์
มันคงเป็นเหมือนเป็นโบสถ์เก่าแล้วมันมีเนี่ยระฆังด้วยอ่ะข้างบน
โอ้ แต่ไม่น่าใช่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่น่าใช่ตรงป้ายเนี่ยมันเขียนว่ากงตีกงตีอันนี้มันคือคำว่ากงสีเนี่ย ในภาษาจีนน่ะกงตีแปลว่าบริษัท
อ๋อกงสีอะเนาะ
เออ
ผมเพิ่งรู้ว่ากงเพิ่งนึกได้ว่ากงตีในบ้านเราคือคำว่ากงสีนั่นแหละคือบริษัทใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เพราะมันเป็นคำจีนเนาะเหมือนกับที่ภาษาไทยเราก็คือเราจะไปใช้พวก
ใช่ ชอบใช้คำบาลีสันสกฤต
มันให้ดูแบบสูงส่งขึ้นดู
ใช่เหมือนบริษัทเป็นคำสันสกฤต
เรามาทดสอบทักษะการข้ามถนนกันดีกว่า
วิธีการข้ามถนนในฮานอยนะคะเราจะต้องข้ามเลยและไม่ต้องมองไม่รอรถหยุดนะคะ
เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างรถ
ต้องเดินไปเลยเพราะเขาหยุดให้เราเองค่ะเขาจะหยุดเองค่ะเห็นไหมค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 ะเขาหยุดให้เราเองคือถ้าเราโมเดหยุดมองเขาอ่ะ
เขาจะเสียจังหวะ
เขาจะเสียจังหวะแต่เราต้องเดินไปเลยแล้วเขาก็อยู่ที่เราเอง
เขาเลี้ยวเองเขาเลี้ยวหลบเราเอง
เออ นี่คือสิ่งที่เรารู้จากเมื่อวาน
โอ้
ว่าเราพยายามมองซ้ายมองขวาเราจะไม่ได้ข้าม
ไม่ก็คือเดินอยู่ทั่วเมืองเดินไปเดินมาเฮ้ยฟ้าแกสังเกตป่ะไม่มีไฟแดงเลยเว้ยที่นี่ เขาข้ามถนนกันยังไงว่าไม่มีไฟแดงไฟเขียวเลย
แล้วพอเดินเดินอยู่เขาเจอไฟแดงอีเจจีไฟแดงไฟแดงไฟแดงแล้วรีบเดิน ดีใจมาก
ดีใจที่เจอไฟแดง
ฉะนั้น ทางม้าลายนะคะไม่มีผลนะคะอันนี้บอกเลยไม่มีผลเราจะต้องใจสู้เดินปัดไปเลยแล้วมอไซค์เขาเก่งในการจะหลบคน
ไม่มีเลย
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมี Grab เยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าสมัยก่อนมันยังไม่มี Grab มาเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์ที่มันจอดตามฟุตบาทเนี่ยบางทีมันคือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เออ อ่า
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเขาจะไม่มีเสื้อวินไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ้าวเรารู้ได้ไงอ่ะ
ก็ต้องดูเอา <laughs> ว่าเขามีท่าทางจะรับแขกไหม
ก็คือไปคุยกับเขาแล้วก็แบบ
เออไปไหมเออที่เรียก
ไปไหม
แกคุณก็จะ
ว่าแซโอม
แซโอม
แซมันแปลว่ารถรถอะไรก็ได้นะเรียกแซแล้วก็โอมแปลว่ากอด
อืม
อ๋อรถกอดก็คือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกอดอย่าง
อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์ให้เอาไว้
ใช่ต้อง
นี้
กอด
กอด
เฮ้ยดีว่ะ เออดีว่ะ
แซโอมรถกอดก็คือเหมือนกับ
รถกอด
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเพราะคนก็ไปเหมือนกับเขาไปขับ Grab กันเยอะ
ไปเป็นแกร็บไปหมดแล้ว
อันนี้มันเป็นทะเลสาบอ่ะถ้าเป็นเราเรียกว่าทะเลสาบเนอะแต่ว่า ถ้าเป็นคนไทยเราเรียกบึงอ่ะ
บึงใหญ่ๆ
เออบึงใหญ่ๆก็มันมีสองชื่อชื่อเป็นทางการชื่อว่าโหวานเกียมมันแปลว่าทะเลสาบคืนดาบ แล้ว
คืนแบบ
คืนเอาไปคืนอ่ะเออตำนานคือ
คืนให้เหรอ
สมัยราชวงศ์หมิงเนี่ย
อืม
เวียดนามก็ไปสู้กับจีนเนาะแล้วก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งเนี่ยชื่อว่าเลเลย
เออ อืม
เลเลยเนี่ยก็ได้ดาบไปจากมังกรเทพเจ้าอ่ะ
อืม
ให้มัง
เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปสู้รบชนะจีนเสร็จแล้วกลับมาก็
อืม อืม
ดาบศักดิ์สิทธิ์เก็บไว้ไม่ได้อ่ะก็ต้องเอามาคืนก็เอาคืนเต่าที่ทะเลสาบนี้
อ๋อเต่าอยู่ที่นี่
ใช
ใช่ไหมเขาบอกว่ามีเต่าจีนแล้วเต่าตัวสุดท้ายอะที่อายุเยอะที่สุด
่ ตำนานบอกว่าในเนี้ยมันมีเต่าขนาดใหญ่ที่มารับดาบไป
อ่า ฉะนั้นกษัตริย์เลยเพราะ
เลยก็เอามาคืนที่นี่ก็เลยเรียกว่าคืนดาบ
เอา ทะเลสาบคืนดาบ
คืนดาบไม่ถ้าเกิดเรามาตรงนี้เราต้องมาดูเต่าใช่ปะเขาบอกว่าบึงนี้เต่าเยอะ
ใช่
ถ้าไปสวนลุมเราก็ไปดูอีป้อง เหมือนอย่างนั้นใช่ป่ะมันอารมณ์เดียวกันป่ะ
นี่ค่ะนี่คือ ดอกไม้ต้นไม้ที่เรารู้จักกันดี
ต้นชงโค
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ ของคณะอยากให้พี่จีนะคะได้เล่าเรื่องคุณูปการที่มีต่อคณะสารศาสตร์
อ๋อ
อ่ะ
ตอนนั้นน่ะก็คือ รู้สึกจะปี 4มั้ง
เออ
แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายมาจีบ
เออ
มีผู้ชายมาจีบก็เลย
สวยอ่ะ
เขาเป็นทหารด้วยใช่ไหม
เป็นทหารอากาศเขาก็บอกว่าไปหาเขาบ้างโน่นนี่เขาอยู่เชียงใหม่หรืออยู่กรุงเทพเนาะเขาก็เลยให้นั่ง
เออ
เครื่องบินนี่เลยนั่งเครื่องบิน
เป็นเครื่องบินทหารน่ะ
เป็นเครื่องบินแบบนี้หันหน้าชนกันอย่างนี้ ฟรีไง
คือผู้ชายที่เป็นทหารน่ะขับเครื่องบินมารับนั่นคืองบราชการนะ
ชวนไปบ้านไปถึงบ้านเขา
อืม
เฮ้ย ดีใจ
อืม
ดีใจผมไม่เจอผู้ชายนะเจอเน็ตวอลเล่เจอลูกวอลเล่เจออุปกรณ์การกีฬาวอลเล่เธอเอาไปทำอะไร
เออ
พี่บอกว่าเดี๋ยวไปบริจาคโรงเรียนแบบตามชนบทว่าขอเน็ตวอลเล่กับลูกวอลเล่หน่อยก็เลยเอามาบริจาคให้คณะ
เออ ก็เลยเป็นคุณูปการต่อคณะอักษรศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นกงบาสที่พวกเราเล่นกันอยู่แล้วมีเน็ตวอลเล่อยู่ตรงกลางอ่ะมาจากพี่จี
ต้องได้รับบริจาคมาจากข้าพเจ้าเอง
จะว่าไปหนูอะสมัยแบบปี 4อะ เป็นไอ้นี่ไงประธานเชียร์แล้วก็แบบไปขอยืมไอ้นี่ฟุตบอลจริงๆอะ
อ่า
จากศูนย์ในนี้เขาเรียกอะไรนะ sport complex อะ
ฝั่งโน้น
ศูนย์กีฬานครมหาวิทยาลัย
เอามา 10 กว่าลูกเพื่อจะเอามาโชว์มาแบบมาเดาะโชว์หน้าสแตน
ช่วง
แล้วก็จบงานไปก็ไปคงไปคืนกันเรียบร้อยผ่านไปสักเรียนจบแล้วอะสัก5 ปีอะไรอย่างเงี้ย ไปกินข้าวบ้านรุ่นน้องคนหนึ่ง นามสมมติตุ๊กตาจะมาพร <laughs> ก็ไปบ้านตุ๊กตาแล้วก็ตุ๊กทำไมบ้านมึงอ่ะมีลูกบอลอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะลูกบอลมันฟีบๆอ่ะเต็มไปหมดเลย อ๋อเจ๊ก็ตอนที่เรายืมมาจากตอนนั้นไง <laughs> ฉะนั้น ลูกบอลของศูนย์กีฬา sport complex อ่ะ มันฟีบไปหมดเลย แล้วมันไม่กลับไปสวน ตุ๊กตาจะมาพรเนี่ย เคยไปร้องเพลงงานแต่งเพื่อน ที่เอราวัณ แล้วคนในงานเนี่ย มีแบบคนเอกอะไรเงี้ยแบบท่านๆอ่ะเต็มไปหมดเลยเนาะโอ้ก็ร้องแล้วก็ท่อนแรกนะ ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพันแล้วสะดุดฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพันโอ้ย คือหัวเราะกันทั้งงานเลยอ่ะ แล้วพอเรา กลับไปเปิดดูงานแต่งของรุ่นน้องคนเนี้ย พบว่า ประธานในพิธีอ่ะ คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อันนี้เรากำลังเดินข้าม ทะเลสาบจะไปที่เหมือนกับเป็นศาลเจ้าแล้วข้างในก็จะมี คุณปู่เต่าสตาฟเอาไว้นะครับที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่า
เต่าที่มาคุณเต่าที่มารับดาบอะนะคะ
ทะเลสาบ ใช่ก็คือเขาก็ไม่แน่ใจว่าในนี้ยังจะมี
มีเต่า
เต่าอีกหรือเปล่าแต่เขาก็เชื่อว่าเป็นลูกหลานของคุณปู่เต่าที่เอาดาบมารับดาบคืนไป
เหมือนตะภาพเลยเนาะ
เหมือนตะภาพเนาะ
เป็นพันธุ์เต่าที่หายากมาก ในโลกคืออ่านว่าแบบมีอยู่ในสวนสัตว์แค่ไม่กี่ตัวตัวสองตัวอะไรเงี้ยถ้าหมดแล้วก็หมดเลย
มีอีกตัวนึงอยู่ไฮเดรแบก <laughs>
ตัวนั้นก็แก่แล้วนะ
นี่เขาเป็นสายรหัสเดียวกันนะเนี่ย
โอ้ยใช่ลืมเลย
เนี่ยสายเนี้ยเจ๊ป้องนะพี่โจ้นะจิโต้นะโอ้โหสายเดียวกันหมดเลยก็คิดแล้วกันว่าสายนี้เป็นสายอะไร
หมูแดง
อร่อยเนาะ ระหว่างทางเราก็เจอร้านข้าวแกง ใหญ่มาก อุ้ยกาแฟใช่หรอหรือไอติม
นี่นะคะว่า เราสั่งกาแฟดำใช่ไหมฟ้ากินไม่หมดแบบมันขมมากไม่เห็นมีรสนมอะไรเลยก็คิดเงินออกมาจากร้านแล้วฟ้าก็ไปเห็นโต๊ะอื่นเลยเพิ่งรู้ว่ามันเป็นนมข้นหวานอยู่ข้างใต้ถ้าเราไม่คนมันก็จะเป็นกาแฟดำอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างใต้ เธอก็กินแล้วฉันก็แบบ ก็ ที่ใส่นมแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนมอยู่ข้างใต้นะคะอันนี้คือความโง่ของฉันเอง คนแล้วนะคนเรามันจะโง่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละนี่คือคนอันนี้ไม่คน เป็นนางฟ้าไงอ๋อ
อ๋อถูกนางฟ้าภาษาเวียดนามเขาเรียกว่าหนังเตียนคนนี้คือหนังเตียน
เอาเข้าความรู้เฉยเลยการกินของเราจะดำเนินต่อไปนะคะในที่สุดเราก็เจอร้านที่มีคนแนะนำมาบอกว่าบุญจ๋า
บุญจ๋าโสหมดแต่อันนี้คือจริงๆอาจจะเป็นชื่อบ้านเลขที่
บุญจ๋าอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อหมายเลขหรือว่าแบบอวดอ้างว่าฉันเป็นเบอร์หนึ่งนะอาจจะเป็นชื่อบ้านเลขที่
นี่แล้วดูคนนะคะ
นั่นไงเห็นปะ number one
คนเยอะ
อ๋อ
งวย เดาโต๊ะเทิร์น
Ngồi bên đường đi. Bên đường cái cao kìa. Bàn cao kìa.
ไปนั่งฝั่งโน้นก็ได้
Ok.
ได้
นี่คือนางมีการขยายสาขานะเนี่ย
<laughs> นั่งคนละฝั่งได้
คือ บาร์เหนื่อยบา
Ba bún chả cả nem nhanh nhá.
Bún chả nem rán
Anh uống gì không?
Nước chanh
Nước chanh,
มีอะไรอีก
hai mía.
Một mía nước chanh
หมดเมียเงือกจัน
Còn cái gì nữa?
Có chè chanh, nước chanh,
Chị ơi, một nước dưa hấu, một nước chanh, một
เมีย
nước mía thì bún chả
nem, bún chả nem.
Bún chả nem thịt nướng có không? Thịt nướng.
Có đấy, bún chả đây là thịt nướng đây. Mai rồi, Nam thì đâu ạ?
Mai đang làm ở trong
โอ้ยใหญ่มากอุ้ยอันนี้ใหญ่มาก ขอโทษ อันนี้เหมือนปอเปี๊ยะแต่มันใหญ่มากแบบ
ใหญ่
อ้วนมาก
อันนี้เขาบอก
พี่จี
น่ากินมาก
ว่าเป็นแหนมกัวแหนมกัวคือเป็นไส้ปู
อ๋อ
ดูแป้งที่ห่ออะจะเห็นว่ามันไม่ใช่แป้งปอเปี๊ยะแต่มันคือแป้ง ที่เราไปห่อแหนมเนืองอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะ
อันเนี้ย
ถ้าเป็นปอเปี๊ยะบ้านเรามันจะเป็นความเป็นแบบเป็นแป้งหนาๆแบบพับๆเหมือนกระดาษใช่ไหมครับ
มันก็จะ ใช่ ใช่ แต่อันนั้นคือแป้งปอเปี๊ยะแต่อันเนี้ยก็จะบางแล้วก็กรอบมาก
กรอบและนุ่ม
ซึ่งอันนี้มันต้องจิ้มไหมคะ
อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มละ
อ๋อในตัวแป๊บนึงนะหนูเอาน้ำมัน
คือเราก็เอาขนมจีนเนี่ยกิน เราก็ตักขนมจีนลงไปจุ่มแล้วเราก็กิน อ๋อ แล้วก็กินคู่กับผักนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรา จ๋าคืออะไรที่เป็นแบบก็แผ่นๆอย่างเงี้ยเรียกว่าจ๋า
อ๋อ จ้า
จ๋า หมูจ๋า เป็นยังไงอร่อยไหมอร่อยมากมันหอมกลิ่นหมูย่างเนาะ
อืมอร่อยมาก อุ้ย เป็นดาวมากเลยอ่ะ
เลิศจริงๆไม่น่าเชื่อก็สมแล้วล่ะ
สมแล้วที่เป็นเบอร์หนึ่ง คือเราไปกินเฝอกันมามาถึงใช่ไหมคะแบบแล้วมันก็จะมีเฝอเนื้อกับเฝอไก่
เปิดไก่
ใช่ไหมไก่เนื้อเรียกว่า
บ่อ
บ่อแล้วก็ไก่ก็กา
ไก่เรียกว่า กา
กาคือต้องเป็นเงอะ
กา เก
กากา
กา คำว่ากาเนี่ย มันเป็นคำเรียกชื่อไก่ปกติของเวียดนามเนาะแต่ว่าในภาษาไทยเนี่ยเรารับเข้าไปเป็นคำพิเศษผ่านเขมรมาอีกทีนึง
อืม อ๋อ
พวกปีชื่อปีนักษัตริย์ชวดฉลูขานเถาะเนี่ย มันเป็นคำธรรมดาธรรมดาสามัญของทางเวียดนามแต่คำมันคือใช่เลยยกตัวอย่างเช่น
เวียดนาม ใช่ไหม ละกาเหรอ
ใช่ระกาคือไก่
เลิศ
อ๋
กา
ระกา
ใช
อ่
ไก
ใช่ไหม่ไอ้กาที่เราเห็น
กา
ใช่
ในเมนูว่าเป็นเมนูไก่อ่ะ
อ่า
ก็คือระกาในบ้าน
ก็คือ
ใช
เราอ่ะ
คำเดียวกับระกาถูกปะ
่ ใช่ แต่มันน่าจะเป็นภาษาเวียดนามโบราณนะมันไม่ใช่เวียดนามปัจจุบันไอ้ระกาเนี่ย
อ๋อ
สมัยก่อนคำว่ากามันจะมีเรอะอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เวียดนามปัจจุบันมันเหลือแค่กาอย่างเดียวใช
มันก็ตัดออกอาจจะมี่ระกาอย่างเงี้ยเหรอ
เอ อ
แล้วทั้งเซตนักสัตว์นั้นมันมีคำอื่นอีกไหมคะที่ตรงกับอะไรอย่าง
อ๋อ ถ้าเป็นภาษาเวียดนามปัจจุบันหนูเรียกว่าจวดกอนจวด
จวด
อ๋อจวดชวด
จวด
เฮ้ยพีค
เนาะ
คำว่ากระต่ายภาษาเวียดนามก็คือเถาะ
คำเดียวกันเลย
คำเดียวกันเลย
อ๋อเลิศเนาะ
เออมาโรงมาจากอะไรฮะ
นั้นมาโรงปีงูใหญ่มันคือหลงที่แปลว่ามังก
มังก
อ๋อแล้ว
ร
ร
มะโรงก็น่าจะเป็นโหลงอย่างนี้หรอ
ใช่ใช
อ๋อ
่
โอ้โหมาเสียงงูเล็ก
งูเล็ก
ก็คืองูธรรมดาภาษาเวียดนามเรียกว่าซัน
อ่า สัง
ซันแปลว่าซันแปลว่างู
ละมะก็เติมคำแบบหายไปอะไรก็ว่ากันไป่
เออใช
มาเสงสัง
ซัน
สัน
มะเมียมะแม่
อุ้ยนี่มันตรงหมดเลยแปลว่าทั้งเซตนี้ คือหมายถึงว่าโอเคปีนักษัตรที่เราเรียกเนี่ยมันดูเป็นคำพิเศษเนาะ
ใช่
เราไม่มีการเรียก
ใช่
KFC ว่าเป็นละกาทอดเราไม่ได้
ใช่ใช
ใช
เรียกเนาะแต่มัน่เป็นแค่ปีละกาแ
่
เออ
ต่พอกลับมาที่ภาษาเวียดนามเขาอ่ะมันกลายเป็นคำปกต
ใช่ เป็นคำปกติ
ปก
ิ
ใช
ติ
อ๋อซึ่งเราอาจจะรับผ่านเขมรอีกทีนึงถูกไหมคะ
่ ใช่ไทยแล้วผ่านเขมรเขมร น่าจะรับมาจากเวียดนามโบราณหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ชัดเจนเนาะมันต้องหาหลักฐาน
เออ เออ
และอย่างปีนักษัตรของเวียดนามเองเขาเรียกคำอย่างนี้ไหมคะหรือว่าเขา
เขาใช้คำจีนที่เป็นชื่อปีนักกษัตริย์เลยเป็นคำพิเศษไม่ใช่คำในชีวิตประจำ
อ๋
กลาย
วัน
อ
เป็นของเวียดนามไปเรียกอีกแบบนึงไป
ใช
เออ
เรียกแบบจีน
่ ใช่
เฮ้ยชอบอ่ะ
ลดเนาะ
อ่ะต่อเมื่อกี้ปีอะไรแล้วนะ
ต้องครบเลยเหรอคะ
มะเมีย <laughs> ต้องค่อยๆแกะทีละ แกะเปลือกออกไปจนให้ไปถึงแก่นของมันน่ะเราถึงจะรู้ว่าอ๋อความคล้ายกันมันอยู่ตรงนี้
ซึ่งคนที่แกะก็มีเนี่ย
ก็เป็นหน้าที่นักภาษาศาสตร์ค่ะ
ที่ฉันไม่เห็นต้องแกะอะไรเลยนะคะ
เบื้องหลังของรายการช่างเชื่อมคือฉันโทรหาพี่โจ แล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ชอบ DM มาถามพี่นะคะพี่ฟ้าคะอันนี้ใช่คำเดียวกับอันนี้หรือเปล่านะที่พี่ไม่ได้ตอบเนี่ยไม่ได้หยิ่งนะคะพี่ไม่รู้
ยังไม่ได้ถามไม่ใช่
พี่ต้องถามคนอื่นอีกทีนึง
ยังไม่ได้ถาม
โอ้ มีอันหนึ่งที่เราเดากันว่าน่าจะเป็นมรดกของฝรั่งเศสเหมือนกันก็คือไอ้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันคือปลา
ปลาสจัตุรา
จัตุรัสที่มันจะอยู่ตามแบบหัวถนนเป็นพื้นที่เป็นสามเหลี่ยม
เวลาถนนมาตัดกันก็จะทำให้เป็นถนนสาธารณะ
ใช่ นะคะคือมีเต็มไปหมดในฮานอยเห็นได้โดยทั่วไป
แล้วเนี่ย กลางจัตุรัสก็จะมีอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งทำให้คิดถึงในปารีส
ถูกต้องใช่
เนาะ มีน้ำพุต่างๆอย่างเงี้ยุแต่ที่นี่เก๋กว่าค่ะอยากให้ดู
มีน้ำพ
ใช่ไหม
เป็นมังกร
เป็นมังกร
คือถ้าเป็นฝรั่งเศสก็จะเป็นแบบตัวอื่นนะเนาะอันนี้ก็ดูให้มันมีความผสมผสาน
ใช่ ต้อง
ยังมีความเป็นหอยๆเหมือนกับในยุโรป
มีกบมีกบ
มีกบเหมือนยุโรป
เออ
แต่ว่าเป็น
มีมังกรเข้ามา
อุ้ย
มังกร
เสริม
อันนี้หรอ อันนี้เป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงคะ
ลองไปจูบดู
ต้องไปจูบก่อนจะรู้ว่าเจ้าชายหรือเจ้าหญิง
ชาวช่องได้มาเห็นนะคะก็จะเห็นว่าที่นี่เขาตีแบดกันเยอะมากตรงไหนมี
ใช่
ที่ว่างเนี่ยเขาทำเป็นคอร์ตตีแบดกันหมดเลย
จัตุรัสแห่งนี้ขาดอย่างเดียว เน็ตวอลเล่
<laughs> ต้องให้พี่จีไปขอมา
เดี๋ยวหาทหารเดี๋ยวหาทหารอากาศให้อีกคนนึงแล้วเดี๋ยวไปเอามาให้นะคะ
ถ้าเกิดว่ามีทหารอากาศคุณพี่คนนั้นยังดูนี้อยู่อ่ะ
ส่งบินมาเก็บที่FAROSEค่ะ
ส่วนทาง CU Sport Complex ไม่ต้องทวงลูกบอลคืนนะคะ
ลูกบอลแฟบ
ให้ส่งบินไปเก็บที่ตุ๊กตาจะมาพรค่ะ สภาพของวันนี้ขอพักยกสักเล็กน้อยนะคะ
สักเล็กน้อยเพราะวันนี้เราทำไมเราเดินเยอะกินเยอะทุกอย่างเยอะหมด
เมาเยอะเจ็บคอเสียงแหบแล้ว
มีคนอยู่บนเตียงแล้วว่า
เรียบร้อย
เนี่ยก็เลยมานั่งอึกันตรงนี้นิดนึงขนาดว่าเดินเยอะแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อก็จะกินต่ออีก
กินต่ออีก นั่นแหละ
ขอขอบคุณพี่โจ้กับพี่จีมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณฟ้านะ
ขอบคุณมากนะคะ
มาก
ครับที่ชวนมา และขอบคุณชาวช่องที่ติดตามชมนะครับ
และยังไม่กดปิดไปแต่แรก
<laughs> อย่าลืม Subscribe คนที่ผ่านมา Subscribe ช่องของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นช่อง FAROSE หรือช่อง FAROSE Podcast ก็ตามนะครับทั้งสอง
เพราะว่านางอยู่ช่องนู้นเยอะไง
<laughs> ใช่ไปช่วยกัน Subscribe หน่อย
พี่โจหลังจากที่โดนเมนชั่นบ่อยก็มาสักทีในวันนี้นะคะ โอเคไว้โอกาสหน้าพวกเราคงได้กลับมาเที่ยวกันใหม่นะคะอาจจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวค่อยติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับชาวช่องที่เป็นลูกค้าหอแว่นนะคะถ้าเกิดว่าทำแว่นหายหอแว่นมอบส่วนลด 50% สำหรับซื้อแว่นและเลนส์ใหม่ภายใน1ปีค่ะให้หอแว่นดูแลทุกค่าสายตาคุณ